สวัสดีค่ะ Talk with me ป้าแอนนี่ชวนคุย อี พี สาม วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของชีวิตการทำงานดีไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ การทำงานก็มีอะไรหลายอย่าง มีปัญหาหลายอย่างนะคะ มีหลายมุมที่เราต้องเผชิญนะคะ ทั้งมุมแห่งความสุข มุมแห่งความทุกข์ มุมแห่งความท้าทาย หรือว่ามุมแห่ง เอ่อ ความมหัศจรรย์ในบางครั้งนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองแต่ละเรื่องในมุมไหนนะคะ แต่ในหลายๆมุมนะคะ ป้านี่จะบอกว่าการสื่อสารนะคะ ล้วนมีส่วนเข้าไปเกี่ยวพันเป็นอย่างยิ่ง และในทุกๆสิ่งในที่หน้าที่การงานมักจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเข้ามาอยู่เสมอ โดยที่เราเนี่ย ไม่ทันได้ตระหนักนะคะว่าถ้าหากเราสื่อสารออกไปไม่ชัดเจน หรือสื่อสารออกไปแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใช้อารมณ์เข้าไปมีส่วนในของการสื่อสารเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความผิด ผิดพลาดนะคะ แล้วก็เข้าใจผิดได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะต้อง เอ่อ การสื่อสารนั้นเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตแน่นอนค่ะ เจ๊งค่ะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราให้ข้อมูลผิด หรือแจกจ่ายงานไปผิด การงานต่างๆ มันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมามองดูก่อนนะคะว่า เออ เรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยที่เราจะทำอ่ะ เราจะสื่อสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรายังไง เรามองในแง่ว่าจะสื่อสารกับหน่วยงานอย่างนั้นยังไงไม่ได้นะคะ เราจะต้องมองด้วยว่าเราจะสื่อสารกับใคร เพราะฉะนั้นต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะว่าคนที่เราจะสื่อสารด้วย เขาเป็นคนยังไง นะคะ เราต้องประเมินผู้ที่จะสื่อสารด้วย ถ้าเขาเป็นคน เอ่อ ชอบใช้อารมณ์ เราจะต้องคุยกับเขายังไง หรือถ้าเขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรยาก เราก็ต้องมีวิธีสื่อสารนะคะ ว่าจะต้องอธิบายอย่างไรให้ชัดเจน และการสื่อสารบางอย่างจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะไม่ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้ความคลาดเคลื่อนนั้นน้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้ามันจำเป็นจริงๆ คุณก็อาจจะต้อง อ่ะ บางเรื่องส่งเป็นอีเมล หรือทำเป็นบันทึกเซ็นรับรองนะคะ ว่า เออ เรามีการตกลงกันแล้วเช่นนี้ หรือแม้กระทั่งในการประชุมในแต่ละครั้งนะคะ ถ้าหากไม่มีการจดบันทึกการประชุมเนี่ย บางทีเนี่ย ไอเราเข้าใจกันว่าแต่ละแผนกแต่ละฝ่ายนะคะ เข้าใจตรงกันแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ค่ะ ข้างในเนี่ยพยักหน้างึกๆนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ พูดกันคนละเรื่องเลยค่ะ ตรงเนี้ยเจอมานักต่อนักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการประชุมกันนะคะ ควรจะทำการบันทึกนะคะ เพื่อตอกย้ำว่า อืม เราเข้าใจตรงกันแล้วนะ ถ้าหากว่าเขาอ่านบันทึกแล้ว ไม่ได้ตรงกับที่สิ่งที่เขาเข้าใจ เราก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขาโต้แย้งกลับมาได้นะคะ ว่าโอเค สิ่งที่เราสรุปไปหรือที่ประชุมสรุปไปนั้น มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ก็จะได้กลับมาเคลียร์กันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปยังไงกันดีนะคะ เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าเราจะพูดกับคนในครอบครัวนะคะ ถ้าเราใช้อารมณ์ในการสื่อสาร แทนที่คนในครอบครัวนะคะ จะเปิดใจรับฟังถึงปัญหาในบางอย่าง ก็จะไม่เปิดใจกันค่ะ ท้ายที่สุดยังไงนะคะ ทะเลาะกันนะคะ ทุกบ้านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะสื่อสารกับแม่ กับลูก กับหลาน หรือว่ากับสามีหรือภรรยานะคะ เรื่องการสื่อสารเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ คิดว่าอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ตระหนักในเรื่องของคำว่าการสื่อสารจะพูดจะจาอะไรนะคะ ให้นึกถึงคนที่เราจะพูดด้วยนะคะ เป็นดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีโจทย์แตก ถ้าเราประเมินผู้ฟังได้เป็นอย่างดี ปัญหาการสื่อสารนั้นจะน้อยลงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ทำงานกันโดยราบรื่นและมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ยังย้ำอยู่นะคะ ทำอะไรถ้าทัศนคติของเราดี การสื่อสารมักจะสื่อออกมาได้ดีอยู่เสมอค่ะ โชคดีนะคะ Talk with me ป้าแอนนี่ชวนคุยเย็นนี้นะคะ ก็จะต้อง ขอลาก่อนนะคะ ไว้พบกัน อี พี สี่ นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามป้าแอนนี่ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ